สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมทุ่งชมท่าลงทุ่งลงท่า ชมดอกพะยอมค่ะ วันนี้พามาชมต้นพะยอม ต้นพะยอมเป็นต้นไม้ใหญ่ มีดอกหอม เป็นดอกเป็นพวงเล็กๆหอมมากนะคะ ในตอนนี้บานเต็มต้นแล้วนะคะเนี่ย มันจะย้อนแสงหน่อยนึงเนาะเพราะเจ๊ตุ่มมาถ่ายตอน 11 โมง บานเต็มต้นเลยค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมอ่อนๆนะ อยากให้ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่คือดอกพะยอมนะคะ วันนี้ก็อากาศหนาวไหมแล้วลอกค่ะ ลมแรง ขณะที่เจ๊ตุ่มถ่ายอยู่นี่ก็ลมแรงนะคะ ดอกพะยอมค่ะ สวยมาก ดูพี่น้องดูบรรยากาศ สวยมากนะคะ ขาวงามดอกขาวงามมาก สวยมาก คือดอกพะยอมค่ะ กลิ่นจะหอมอ่อนๆถ้าเขาบานแล้วจะหอมอ่อนๆนี่ก็ บานเต็มต้นเลยนะคะ จะบานเต็มต้นเลย ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ดอกตุมเขาจะเป็นเช่นนี้นะคะเนี่ยนี่คือดอกตุมของเขา เนี่ยคือดอกตุมยังไม่บาน อันนี้จะเป็นสีขาวนะมันจะมีสีขาวกับสีแดง อันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวสวย บานสะพรั่งขาวไปทั้งต้นเลยนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่แวะมาให้กำลังใจนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่าน ขอให้มีความสุขตลอดปี69และตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากมายค่ะ มาชมดอกพะยอมบ้านนานะคะพี่น้องสวยไหมคะ